หนึ่งนาทีกับกปถ.
การล้างรถยนต์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะช่วยให้คราบสกปรกไม่เกาะแน่นและทำให้สีเงางามโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่รถอาจต้องผ่านการลุยน้ำมากขึ้นโดยการล้างรถทุกครั้งไม่ควรใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นเพราะอาจทำให้ฝุ่นทรายขูดกับสีรถจนเป็นรอยสำหรับการล้างรถที่ถูกต้องควรเริ่มต้นด้วยการฉีดน้ำเปล่าแรงๆจากด้านบนลงมาด้านข้างและสุดท้ายที่ด้านล่างก่อนใช้แชมพูล้างรถยนต์โดยเริ่มจากหลังคากระจกรอบด้านถึงตัวถังด้านข้างและสุดท้ายที่ล้อและยางจากนั้นฉีดล้างออกด้วยน้ำเปล่าทิ้งไว้สักครู่ก่อนจะเช็ดแห้งด้วยผ้าสะอาดที่กระจกก่อนแล้วจึงนำผ้าผืนดังกล่าวบิดหมาดๆเช็ดที่ตัวถังโดยเริ่มที่หลังคาไล่ลงมาด้านข้างเช่นประตูหรือขอบฝากระโปรงหน้าหลังทั้งนี้ไม่ควรเช็ดตัวถังด้วยผ้าแห้งเพราะความแข็งของผ้าอาจทำให้สีตัวถังเป็นรอยได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม